กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกมมือถือจากอนิเมะสะดุดรักยัยแฟนเช่านั่นเองนะครับซึ่งไม่ได้มาแค่อนิเมะเรื่องเดียวนะเดี๋ยวจะมีนางเอกจากเรื่องอื่นๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในเกมนี้ด้วยแต่อาจจะต้องรอเวลาสักเล็กน้อยตอนเซิร์ฟเปิดยังไม่มีเรื่องอื่นมานั่นแหละแล้วก็วิธีการเล่นเกมนี้นะครับมันจะมาในแนว puzzle นะแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของกิมมิคต่างๆเช่นการถ่ายรูปแบบโหมด AR การให้สาวๆโพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ยการเปิดกายปองนะครับการอัพเกรดตัวละครครับซึ่งตัวละครก็มีหลายตัวใช่ไหมแต่ละตัวก็จะมีหลายการ์ดหลายเหตุการณ์กันไปครับเราสามารถที่จะเข้าไปเสพเนื้อเรื่องเพิ่มเติมได้ถ้าเกิดใครอ่านญี่ปุ่นออกนะใครอ่านญี่ปุ่นไม่ออกอาจจะต้องรอภาษาอื่นซึ่งก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเล่นตอนนี้แล้วก็เข้ามาเล่นเก็บเงิน cash ไว้แล้วก็รอเปิดกระป๋องตู้ตัวละครของนางเอกที่เราชอบก็พอแล้วนะครับแค่นี้ก็ฟินแล้วดูดิมาตั้งหลายเรื่อง โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเพิ่งมาเล่นเนี่ยกดตรงกลางได้เลยนะครับเรื่องของรีไอดง ID เดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะเสร็จแล้วก็กดตัวนี้นะครับเป็นการตกลงนะฮะแล้วก็กดไปอีกหนึ่งครั้งได้เลยครับผมเสร็จแล้วอันนี้เป็นของ iPhone เนาะเขาจะ tracking เอาไว้ให้โฆษณาแม่นยำซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เราปกติเราจะไม่ยอมรับเนาะส่วนอันต่อมาอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของกราฟิกก็คือไอ้คำเนี้ยโอซุซุเมะคือเขาแนะนำให้กับเครื่องของเราเพราะนั้นอยู่ที่มือถือท่านผู้ชมอ่ะแล้วแต่นะครับอันนี้คือสูงที่สุดที่เป็นไปได้นะอันนี้คือต่ำที่สุดนะฮะแล้วก็กดโอเคไปได้เลยนะครับมันจะมีการดาวน์โหลดข้อมูลเล็กน้อยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเรื่องถามชื่อด้วย แต่ในระหว่างนี้ครับมันก็จะมีเนื้อเรื่องครับซึ่งผมก็ดูผ่านๆมันก็จะตรงตามกันในอนิเมะนะส่วนใครที่ขี้เกียจดูก็ด้านขวาบนนะครับมันจะมีปุ่มลูกศรอยู่เมื่อเราแตะมาแล้วมันจะมีปุ่ม skip อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับการ skip ส่วนอันนี้คือเป็น auto ก็คือไม่ต้องนั่งคลิกก็คือเสพบรรยากาศอะไรไปเรื่อยๆได้เลยนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่กันละกัน หลังจากนั้นครับเขาก็จะให้เราเลือกครับว่าเราจะ main คนไหนครับก็มีครบ4คนเลยที่เป็นตัวละครหญิงหลักในอนิเมะเลยนะฮะก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลกันละกันเนาะคือแล้วเลือกแล้วมันแตกต่างกันยังไงคือเราจะได้การ์ด5ดาวของคนนั้นมาเลยนะครับที่เหลือก็จะแบบสุ่มๆมาก็แล้วแต่นะครับซึ่งผมก็เลือกน้องจิซุรุฮิเมะกันละกันเนาะ เสร็จแล้วก็กดด้านล่างได้เลยนะครับต้องการที่จะ จ้างน้องคนนี้ไปเดทนั่นเองครับ หลังจากนั้นครับเขาก็จะให้เราเปิดกระป๋องทันทีนะครับซึ่งก็อย่างที่ผมบอกเราเลือกคนไหนไว้เราจะได้5ดาวคนนั้นแน่นอนอันนี้ไม่ต้อง reset นะครับคือเราจะได้ใบนี้แน่นอนถ้าใครเลือกจิซุรุนะได้คนนี้แน่นอนนะฮะสำหรับการเปิดครั้งแรกครับผมแล้วก็มีการดาวน์โหลดข้อมูลอีกก็จัดไปครับผม คราวนี้ครับเขาก็จะถามชื่อของเรานะครับด้านบนก็คือจะเป็นพวกชื่อคนญี่ปุ่นจริงๆอ่ะที่เป็นคันจิอ่ะอันนี้ก็คือเป็นคำอ่านคาตาคานะซึ่งถ้าเกิดไม่เชี่ยวชาญไม่ต้องไปเปลี่ยนปล่อยมันไว้ครับก็คืออันนี้จะเป็นตัวของพระเอกจากในอนิเมะเลยนะครับก็คือคาซุยะใช่ไหมครับนั่นแหละคนเดียวกันส่วนอันนี้ก็คือเป็นชื่อของเราครับ player name อันเนี้ยโอเค ใส่เป็นชื่อของเราได้นะครับใครที่ตั้งชื่อไม่ได้นะครับให้ไปปิดคีย์บอร์ดลอยก่อนนะครับผมเห็นคนมาคอมเมนต์ในหลายๆเกมนะว่าทำไมตั้งชื่อไม่ได้เป็นเพราะว่าเปิดคีย์บอร์ดลอยนะฮะส่วนด้านล่างอันนี้ก็คือจะเป็นปีเกิดกับเดือนเกิดนั่นเองครับก็คงคิดว่าเดี๋ยวสาวๆเนี่ยคงเอาอะไรมาให้เราละมั้งในปีเกิดไม่ใช่ปีเกิดเดือนเกิดกับวันเกิดปีไม่มีขอโทษขอโทษเดือนเกิดกับวันเกิดนะครับเมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วก็โอเคจบแค่นี้แหละก็กรอกใบสมัครให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ตัวละครหลักที่เราเลือกครับเขาก็จะมาสอนเล่นเกมนี้ซึ่งสอนนานมากนานจนน่าเบื่ออ่ะพูดกันตรงๆงั้นเดี๋ยวผมจะขอข้ามเลยกันละกันนะครับเดี๋ยวผมจะสอนเองครับท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าเล่นอย่างไรนะจ๊ะ
ここからは私が遊び方を説明していくわよ。まずはモンタマハンセンね。
โอเคครับมาดูวิธีการเล่นเลยกันละกันครับท่านผู้ชมไปเดทครับด้านขวาล่างตรงนี้นะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วครับตามสไตล์เกมญี่ปุ่นเลยครับก็จะมี main story เนื้อเรื่องนะฮะแล้วก็จะมีตัวที่มันเป็น dungeon ประจำวันอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตัวของเป็นกิจกรรมซึ่งจะมาตามช่วงเวลานะครับแต่ก็จริงๆเราสามารถซื้อกุญแจได้ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวไปดู main story ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเปิดระบบต่างๆจาก main story ตอนนี้ผมก็เล่นมาถึง stage ที่19แล้วนะครับ
今日は何する？それじゃあ行こっか。
ก็เลือก stage ให้เรียบร้อยนะครับมีเลือกเพื่อนด้วยนะอันนี้คือเป็นขาจรไม่ใช่เพื่อนจริงๆอ่ะยังไม่ได้ add กันคือนี่เป็นขาจรที่เขาจะมาช่วยนะครับซึ่งสามารถกดใช้ skill ได้เวลาที่เราเล่นอยู่อะไรเงี้ยนะส่วนนี้คือจะเป็นตี้ปัจจุบันของเราเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องจัดทีมกันแล้วกันนะครับอ๋อแล้วก็มี skip ด้วยนะใช้ตัว skip ได้ด้วยนะคือแบบขี้เกียจเล่นเองอะไรเงี้ยทำได้นะครับแต่ว่าผมจะเล่นนะฮะหลังจากนั้นก็เขาจะมีบอกครับว่าตอนนี้เราเหลือพลังงานเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหาครับเล่นได้ฟรีๆชิลๆกันไปถ้าหมดแล้วอยากเล่นก็ให้รอเวลาหรือว่าไปซื้อนะใช้เงิน cash ซื้ออะไรเงี้ยเนาะโอเคทีนี้พอเราเข้ามาแล้วครับดู objective นิดนึงครับว่าเขาให้ทำอะไรนะครับอย่างเช่นด่านนี้ให้จัดการผลึกอันนี้แล้วก็อันนี้อย่างละ12หน่วยและอันนี้คือ turn ที่เราจะสามารถบังคับได้นั่นเอง
焦っちゃダメ。時間はある。
แล้วในด่านเนี่ยบางด่านมันก็จะมี object แบบต่างๆขัดขวางเราอยู่ก็ง่ายๆแค่ทำลายไอตัวผลึกเนี่ยมันก็จะหายไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับซึ่งการทำลายผลึก
緑色。青色を消すのね。
ก็แค่3อันจะลากอีกท่าไหนก็ได้มันได้รอบทิศเลยลาก3อันนะครับแค่นั้นแหละแต่มันจะมีกิมมิคพิเศษอย่างหนึ่งครับเดี๋ยวผมลากเลนนี้ให้ดูก่อนก็แล้วกันนะ
緑色を消すのね。
เห็นไหม
その調子。
สังเกตอะไรไหมครับไอตัวที่เป็นโน้ตหรือว่าตัวที่เป็นผลึกเนี่ยที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ขึ้นและมันสามารถใหญ่ได้ขึ้นเป็น3ระดับนะครับและเมื่อครบ3ระดับมันจะแตกของมันเองเข้าใจใช่ไหมนั่นหมายความว่าเราอาจจะไม่ได้ต้องทำลายก็ได้เราแค่ทำลายของที่อยู่ข้างๆมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวตัวโน้ตหรือว่าตัวอันอื่นด้วยนะไม่ใช่โน้ตอันเดียวอันอื่นด้วยอ่ะมันก็จะระเบิดของมันเองเข้าใจใช่ไหมครับส่วนเรื่องของการกด skill
緑色を消すのね。青色を消すのね。焦っちゃダメ。時間はある。緑色を消すのね。青色を消すのね。
ถ้าเป็นตี้หลักของเราเนี่ยปกติมันใช้ของมันเองนะครับส่วนถ้าเกิดเป็น guest เนี่ยเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนด้านขวาล่างว่าเอ้ยให้กดใช้ได้แล้วนะเดี๋ยวมันจะคอยสนับสนุนเราอะไรอย่างนี้นะครับ
緑色を消すのね。
โอเค ทฤษฎีจบแล้วเริ่มต่อเลยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะรีบทำลาย
青色を消すのね。
อันที่มันเยอะๆแล้วก็ทำลายพวก object ต่างๆก่อน เห็นไหมมันจะได้มีตัวโน้ตไหลลงมาได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคราวนี้ทำลายตรงไหนดีนะอันนี้กันละกัน
緑色を消すのね。
จะได้มีให้ตัวโน้ตมันมาได้เยอะๆนะครับโอ้ยคราวนี้สีส้มได้เยอะจัดไป
よしよし。緑色を消すのね。
นี่ดูโน้ตอันนี้เริ่มใหญ่ใช่ไหมครับเดี๋ยวถ้าเกิดผมทำลายตรงนี้ปุ๊บอันนี้จะระเบิดแตกไปด้วยอ่ะเดี๋ยวเราดู
結構戦ったわね。緑色を消すのね。
เห็นไหมครับมันแตกไปด้วยเดี๋ยวอันนี้ก็ใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้วเห็นไหมครับเพราะนั้นก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ส่วนอันนี้แจ้งเตือนแล้วครับว่าใช้ skill ได้ใช้หน่อยกันแล้วกันนะครับ โอเค skill ของจิซูรุเนี่ยก็คือเมื่อใช้แล้วต้องกดอีกหนึ่งครั้งนะครับมันจะกลายเป็นผลึกแบบนี้ผลึกแบบนี้มีหน้าที่แบบเอาไว้แทนสีไหนก็ได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยอย่างเช่นผมจะลากสีแดงมาเสร็จปั๊บเข้าตัวนี้แล้วไปโผล่สีเขียวต่อก็ได้เข้าใจใช่ไหมครับถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวทำให้ดู ผมลากสีแดงก็แล้วกันนะ2อัน พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเปลี่ยนเป็นสีเขียวได้เห็นไหมครับ
あれは。
skill ของตัวละครแรกๆจะเป็นแบบนี้หมด โอเค objective ด้านขวาผ่านแล้วนะครับที่เป็นสีเขียวนะครับสีฟ้าใกล้ผ่านแล้วนะครับน่าจะผ่านแล้วแหละรอบนี้ใช้อีก3อันใช่ไหม
課題はあと一つよ。
โอเคเรียบร้อยผ่านแล้วครับผ่านเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะแปลเปลี่ยนตัว turn ที่เหลือเนี่ยมาบึ้ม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 เป็นคะแนนโบนัสไปนะครับทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมทำ objective ด้านขวาผ่านแล้วล่ะแต่ทำไมมันไม่จบด่านเหตุผลเพราะว่าคะแนนยังไม่ถึง rank D ต้องคะแนนถึง rank D dog ก่อนนะครับถึงจะผ่านโอเคไหม แล้วทำยังไงให้มันได้คะแนนเยอะๆก็นอกจากเล่นดีๆแล้วเนี่ยไอตัวละครที่เราพามาด้วยครับจำเป็นต้องอัปเกรดด้วยเพื่อที่จะทำให้ได้ตัวของโบนัสมันเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเล่นไปด่านหลังๆอ่ะไม่อัปเกรดตัวละครเนี่ยโอกาสได้ rank S ก็จะต่ำไปด้วยคือมันต้องควบคู่กันไประหว่างการเล่น puzzle และการอัปเกรดตัวละครนั่นเองครับ เมื่อกี้ติดไอตัวนี้ไว้ใช่ไหมครับเรื่องของการลง dungeon พิเศษที่มันจะต้องใช้กุญแจนะครับคือผมมาเล่นเร็วกว่าเวลาไงถ้าเกิดผมอยากจะเปิด dungeon เนี่ยก็คือกดตัวนี้ก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวมันจะบอกว่ายังไม่ถึงเวลานะจะเอาปะล่ะก็เอาครับผมก็มันจะดีดไปที่ตัวร้านค้าแล้วก็ซื้อกุญแจเอาถ้าเป็นกุญแจเงินคือ dungeon ประจำวันนะครับส่วนที่เรากำลังจะไปก็คือ dungeon อันนี้ครับมาตามชั่วโมงใช้300 cash นะครับจัดไป ทีนี้ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับมาที่เดิมนะครับเห็นไหมเขาก็จะหักกุญแจไปก็กดโอเคแค่นี้เองนะครับสำหรับคนที่ต้องการลงนะแล้วก็มีเวลาให้59นาทีนะครับก็รีบลงหน่อยกันแล้วกันส่วนวิธีการเล่นมันก็เหมือนเดิมอ่ะแต่แค่แบบมันจะได้ทรัพยากรที่ดีอะไรเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงเมื่อกี้ผมลืม add เพื่อนนี่หว่าคือถ้าเกิด guest คนที่เราเอามาช่วยแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ add เพื่อนตอนจบได้ผมลืมเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันงั้นเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกด่านหนึ่งกันแล้วกันครับด่านนี้ว่าไง ด่านนี้โอ้ง่ายๆเลยครับแล้วมีผลึกอันนี้มาให้เราด้วยชิวๆเลยบอกให้
赤色
ไปเรียนไหนดีอย่าเพิ่งนี่ลงนี่ก่อนแล้วขึ้นมานี่ ไป บึ้มบึ้มไปครับผม
ここまでつながるなんて。
ทำลายสีเขียวก่อนแล้วกันสีเขียวเยอะ โอเค
すごい。
แต่โน้ตสีแดงไอตัวโน้ต objective น้อยไปหน่อยนะไม่เป็นไร บึ้มไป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 
その調子。
เริ่มมาเยอะแล้วอ่ะทำลายไปเลยแล้วกันครับ
すごい。
ต่อไปสีแดงน้อยมากเลยอ่ะ เอาไงดีวะเนี่ย ทำลายโน้ตเยอะไว้ก่อนแล้วกันเพื่อเปิดโอกาสให้โน้ตสีอื่นมันออกมา
結構つながったわね。
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
すごい。
โอเค skill มาแล้วครับ skill มาแล้วโอ้ได้2อันเลยคราวนี้
あなた、レンタル彼女ですよね。
โอ้นี่มันฉากเดียวกันในอนิเมะเลยใช่ไหมที่ไอ
初めてでちょっと迷っ
ผมสั้นมันจับได้ว่าจิซูรุเนี่ยเป็น rental girl นะฮะก็คือเป็นสาวที่เป็นแฟนจ้างอะเนาะเป็นแฟนจ้าง ไปไหนต่อดีเนี่ย
ヒーロー消すの。
ไม่คุ้มเลยมาทางนี้กันโอ้ไม่คุ้มเลยช่างมัน โอเคสีแดงผ่านแล้วครับ
ここまで
เหลืออ้าวนี่ชนะละชนะละ
よし、
จบ
課題はあと一つよ。
rank D เรียบร้อยแล้วครับ
この
เย้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปิด dungeon แล้วก็รีบลงนะอันนี้จริงๆรอตามช่วงเวลาก็ได้นะครับ โอเคจบด่านเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ไงเห็นไหมคนที่เราเลือกเขามาช่วยครับเราก็สามารถ add friend ได้ที่ปุ่มนี้นะครับแล้วกดด้านขวาต่อเลยอันนี้แหละคือเป็นการส่งคำขอไปหาคนนี้แล้วครับขอบคุณนะครับที่มาช่วยผมเมื่อกี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการ add เพื่อนกันจริงๆเนี่ยให้ไปดูด้านซ้ายล่างนะครับนี่มันจะมีรูปคน2คนจับคอกันอยู่ใช่ไหมกอดคอกันอยู่นี่แหละนี่คือการ add เพื่อนจริงๆนะครับแล้วเราก็จะเห็น ID ของเราอยู่ด้านซ้ายล่างด้วยก็ copy ไปให้เพื่อนได้นะฮะเสร็จแล้วเวลาเราจะ add เพื่อนนะครับให้มาที่เมนูที่5นะครับด้านซ้ายเราก็จะเจอพวกขาจรใช่ไหมก็ add เพื่อนได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดจะ add ตัวจริงก็คือเอา ID เพื่อนมากรอกตรงนี้แล้วทำการค้นหานะครับถ้าเกิดไม่ผิดมันก็จะขึ้นมาแล้วให้เรา add นั่นแหละครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยได้รับ add ของเรานะครับมันจะอยู่เมนูที่4นะครับอันนี้นะอันนี้คือเวลามีคน add มามันจะอยู่ตรงนี้ครับส่วนถ้าเกิดเรา add ไปหาคนอื่นแล้วเขาไม่รับสักทีเนี่ยเราสามารถไป cancel request ได้ที่เมนูที่3อันนี้นี่คือ cancel นะครับผม add ไปหาคนนี้คนนี้เขาไม่รับสักทีอะไรเงี้ย cancel ได้นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งรับเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะต้องมาอยู่ที่เมนูที่2นะครับแล้วเราก็สามารถส่งอะไรหากันได้ด้วยแหละตรงเนี้ย เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูโหมดอื่นๆบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับมันจะมีแอบอยู่ที่ด้านซ้ายล่างเลยครับหัวผมบังอยู่ ที่สำคัญสำคัญจะมีอันที่2ครับนี่คือการส่งตัวละครไปทำงานพิเศษนั่นเองนะครับพอดีอันนี้ผมส่งตัวละครไปแล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งอันนี้ไปกันแล้วกันนะครับมันมีมาให้เราส่งนะครับเสร็จแล้วกดตัวนี้ได้เลยครับอันนี้คือมันจะหาสมาชิกที่ดีที่สุดให้ อ้าวแต่น่าเสียดายครับคือตอนนี้ผมส่งอีกตี้หนึ่งไปทำงานอยู่ทำงานซ้อนกันไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถมารับรางวัลได้นะครับคือตามที่เห็นเลยเราจะได้รับมาเป็นเงินนะครับเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูก่อนอีกกี่นาทีเสร็จมันบอก1นาทีก็1นาทีจริงๆ1นาที20วินั่นแหละก็เดี๋ยวรอให้มันเสร็จก็รับรางวัลเพิ่มเติมได้เท่านั้นไม่พอนะคนที่เราเลือกมาให้ทำงานนะครับเลเวลจะ up ด้วยนะครับการพวกนี้เลเวลมันจะ up ด้วยส่วนถ้าเกิดใครอยากจะเร่งความเร็วก็เนี่ยครับใช้เงินแค่ในการเร่งได้นะครับ เอาล่ะกลับมาที่เมนูเดิมนะครับด้านล่างของตัวทำงานพิเศษนี่คืออัลบั้มครับหมายความว่ายังไงก็คือเอาไว้ดูสารานุกรมนั่นแหละว่าเรามีการ์ดมีอะไรบ้างแล้วนะครับส่วนถัดมาคือเปลี่ยนหน้า home นั่นเองครับเผื่อเราไม่ได้อยากให้แบบน้องเขามายืนแบบนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะอย่างเช่นอันขวาสุดอันนี้ปลดแล้วให้ไปยืนที่คาราโอเกะแทนอะไรเงี้ยส่วนอันตรงกลางเนี้ยคือตำแหน่งนั่นเองครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีคนที่2ก่อนนะพอดีผมยังไม่มีคนที่2ไงเลยไม่สามารถที่จะ add คนอื่นเข้ามาได้เดี๋ยวมันจะสามารถใส่คนเพิ่มได้นะครับตอนแรกก็จะมีแค่ตัว main หลักของเราคนเดียว ส่วนอีกอันนึงนะครับที่เป็นอันแรกสุดที่ไม่ได้พูดถึง อันนี้คือเป็นการย้ายตำแหน่งว่าจะให้น้องเขายืนตรงไหนแค่นั้นแหละ เราสามารถสไลด์ซ้ายขวาได้เห็นไหมใช่น้องเขายืนชิดซ้ายของหน้าจอ หรือว่าจะยืนตรงกลางของหน้าจอเห็นไหมครับก็คือทำได้เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วก็กดด้านขวา แค่นี้แหละก็จะเป็นการ setting หน้าจอตรงหน้าจอ home ของเราอ่ะจะให้น้องเขายืนตรงไหนแล้วเป็นใครเห็นไหมครับนี่คือยืนตรงกลางก็เหรอ <laughs> ลองดูก็แล้วกันนะยืนตรงนี้ก็ตรงนี้ไม่เป็นไรครับ ทีนี้มันยังมีอีกก็คือโหมดถ่ายรูปนะครับ ซึ่งเราก็สามารถกำหนดได้นะครับ ว่าจะให้น้องเขาเนี่ยโพสท่าไหนเห็นไหมอันนี้คือเราต้องเล่นไปไกลๆให้น้องเขาแบบสนิทกับเรามากขึ้นก่อนนะเดี๋ยวมันก็จะมีท่ามากขึ้นเห็นป่ะแล้วมันก็จะมีแบบให้เลือกสีหน้าด้วยหน้ายิ้มหน้าบึ้งหน้าโกรธหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วมีเอฟเฟกต์ด้วยว่าจะเอาภาพแบบไหน sepia ไหมล่ะ เป็นไงขาวดำไหมล่ะ monochrome อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำได้ แล้วก็มี frame นะครับที่เป็นกรอบรูปอะไรเงี้ยซึ่งเราก็สามารถที่จะ save รูปนะครับแล้วก็เอาไปแชร์กับชาวบ้านเขาดูได้ด้วยนะครับส่วนอีกอันนึงนะที่มันล็อกไว้นะครับก็คือเป็น AR ยังไม่เปิดเหมือนกัน AR ก็คือเอาน้องเขาเนี่ยไปถ่ายรูปแล้วฉากหลังเป็นโลกแห่งความจริงได้นั่นเอง น่าจะพอนึกภาพออกเนาะอันนี้ถ้าเกิดเปิดเมื่อไหร่แล้วก็เราจะได้ถ่ายรูปกับน้องๆแบบได้จริงๆไงเซลฟี่ได้อะไรได้ <laughs> ก็แล้วแต่กันแล้วกันนะครับโอเคทีนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการรับของฟรีเลยกันละกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดกระปองกัน ก็จะมีหลายจุดเช่นตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกภารกิจต่างๆนะครับก็อย่าลืมมารับนะบางอันกดรับไม่ได้นะครับบางอันเหมือนเป็น quest ต้องทำให้เสร็จก่อนถึงจะรับได้ เช่นอันนี้เป็น beginner challenge นะครับก็คือสำหรับ ผู้เล่นมือใหม่นะครับก็คือให้เล่นไปตามเนื้อเรื่องเรื่อยๆแล้วก็อัปเกรดการ์ดแค่นั้นแหละครับเดี๋ยวมันก็จะผ่านทั้ง 9 อันเองนะครับก็ลองดูแล้วกันบางอันกดรับได้เลยก็อย่าลืมมากดรับ อย่างเช่นอันเนี้ยกดรับได้ก็รับได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกก็คือภารกิจนั่นเองครับเอาไว้รับของนะฮะส่วนอีกอันนึงนะครับอยู่ด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปกล่องของขวัญนะครับก็เป็นจดหมายนั่นแหละก็กดรับตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นการรับไอเทมทั้งหมดนะครับเอาล่ะทีนี้พอเรารับของรางวัลเสร็จกาปองมันจะอยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างนี่กาชาครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ายังไม่มีตัวละครจากอนิเมะเรื่องอื่นนะครับเขาบอกว่าจะเริ่มมีตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน 2000 เอ้ยไม่ใช่วันที่ 9ขอโทษวันที่ 7 กันยายน 2021 เป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็ติดตามกันดีๆกันแล้วกัน ส่วนมีตู้อะไรให้เปิดบ้างนะครับ ดูด้านซ้ายนะครับเนี่ยคลิกเข้าไปแล้วปั๊บมันก็จะมีให้เราเลือกต่อนะครับว่าแต่ละตู้ต่างกันยังไงนะครับมันคืออันเดียวกันเลยนะเนี่ยมันก็จะมีบอกครับว่าแต่ละตู้ต่างกันยังไง อันนี้ All Star ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ต่อไป special อ่ะน่าจะเปิดตู้ special นะ เพราะว่ามีชุดว่ายน้ำตามที่ผมหมายปองอยู่นะครับ แล้วอันสุดท้ายเป็นตั๋ว เวลาท่านผู้ชมจะย้ายตู้ก็คือต้องกดเข้าไปนะครับ อันนี้ผมคิดว่าผมมีตั๋วใบหนึ่งนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ไงนี่ไงนี่ไง มีตั๋วใบหนึ่งเปิดเลยก็แล้วกันนะครับ ดูดิได้อะไร น้องจีซูรุต้องมาแล้ว ขอคนเดียวเลย คนอื่นช่างเขาโอ้โหย นี่ครับผมบรรยากาศการเปิดครับมีน้องขึ้นมาจากสถานีรถไฟใต้ดินนะครับโตเกียวเมโทรอ้าวน้องผมสั้น แย่จังเลย ทำไมไม่ใช่น้องจิซุรุ <laughs> อันนี้ความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับชอบคนไหนก็เลือกคนนั้นหมดไปแล้วตัวมีตัวเดียวเดี๋ยวไป special ตู้แรกครับ
中身見ない。
มีโอกาสอ้าวเวรกรรมเพิ่งเห็น 5,000 cash ได้5ดาวแน่นอน
この辺初めてでちょっと迷っちゃった。
5,000 cash แต่ต้องเติมเงินไงไม่เติมเงินอดงานข้ามไปดู All Star ได้
これでいい。
All Star ไม่มา ก็ต้องเป็นตู้แรกสุดแล้วล่ะที่เราจะเปิดได้ซึ่งผมเปิดได้2รอบผมเปิดเลยกันแล้วกันนะครับ หรือใครจะรอ All Star มาก่อนก็ได้นะเผื่ออยากจะดูแบบอนิเมะเรื่องอื่นอะไรเงี้ยได้นะเปิดอนิเมะเรื่องอื่นอะไรเงี้ย ดูซิรอบนี้ยังไงเนี่ย ใครเอ่ย <laughs> 3ดาว3ดาวจัดไป โอ้4ดาวมาอีกแล้ว อยากได้จิซูรุ5ดาวอ่ะขอหน่อยได้ไหม นี่คือเอาภาพจากในอนิเมะมาทางนั้นเลยเนาะ แหมซ้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดมีเสียงเอฟเฟกต์นึกว่าจะมีอะไรดีอ๋อเปล่าครับผมไม่มีไม่เป็นไรอีกรอบนึง skip เลยแล้วกันงับ สรุปมาเลย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อมีซ้ำตกใจมันขึ้นอย่างนี้คือซ้ำซ้ำแล้วก็ได้แต้มกระปองเต็มไปหมดเลยนะแต้มพีเนี่ย โอเคก็ตามที่เห็นครับว่าเกลือ สำหรับเพื่อนๆคนไหนเปิดแกปองแล้วเกลือนะครับไม่เป็นไรครับปิดเกมแล้วเปิดใหม่นะฮะแล้วก็ก่อนจะเข้าไปในเกมให้กดตัวนี้นะครับตัวนี้คือคำสั่งในการรีเซ็ตนั่นเองครับกดตัวนี้ปุ๊บ ID ที่ท่านผู้ชมเล่นเมื่อกี้จะหายเป็นปิดทิ้งแล้วก็เข้าไปสุ่มใหม่ได้เลยครับ แน่นอนเปิดกระปองเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปทำการอัปเกรดกันก็คือตรงนี้นะครับเล่นคาโน เข้ามาก็จะเจอสรุปเลยนะครับว่าเรามีตัวละครที่อยู่ใน deck เนี่ยปัจจุบันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวในอนาคตเราเปลี่ยนตัวได้นะกดตัวเนี้ยเผื่อเราอยากจะเปลี่ยน main อ่ะแล้วเราก็กดที่เดิมเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเหมือนจะมีการ์ดให้เราเลือกด้วยนะครับว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะเปลี่ยน main อะไรเงี้ยได้นะครับเสร็จแล้วดูด้านซ้ายมี5เมนูนะครับเมนูแรกคือการจัด deck ใช้คำนี้กันละกันเนาะวิธีการจัดง่ายๆคือกดด้านซ้ายล่างครับบนหัวผมอ่ะนี่คือโอมากาเสะจะเป็นการจัดที่ดีที่สุดให้แล้วก็มีให้เลือกนะว่าจะเน้นธาตุไหนหรือว่า skill ประเภทไหนเป็นหลักถ้าไม่ได้เน้นก็คือนี่ครับติ๊กด้านบนกดโอเคมันก็จะจัดที่ดีที่สุดให้เราเลยทันทีนะครับและนี่ก็คือดีที่สุดที่ผมมีนะครับเป็นไงล่ะ น่ารักอ่ะหางหมาน่ารักจริง เสร็จแล้วก็กด back นะครับ แล้วก็เมนูที่2นะครับ ตรงนี้คือการอัปเกรดนั่นเองครับ เดี๋ยวอัปเกรดใครดี ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยก็แล้วกันนะครับ หาก่อน เจอแล้วใบนี้ใบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ให้จะบอกว่าให้อาหาร <laughs> ให้ขนมน้องทานได้เลยนะครับ น้องก็จะ level up แล้วก็ให้เงินน้องไว้ด้วยนะนี่แหละก็คือการอัพเลเวลนะครับ แล้วมันก็มีหมวดอื่นด้วยนะ ไม่ใช่เวลอย่างเดียว skill ได้นะครับ แล้วก็ไอตัวของแหวนนี่คือจะเป็นความชอบจำความชอบได้ไหมถ้าเกิดความชอบของน้องเขาเยอะเนี่ยเขาก็จะปลดล็อกท่า pose ปลดล็อกนู่นนั่นนี่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะมีอีลุงตุงนางกันอยู่ตรงนี้เลยเรื่องของการอัปเกรดนะครับ สำหรับเมนูที่ 3 ด้านซ้ายนะครับ นี่คือการ rank up ครับ การเลื่อนขั้นของตัวละครนั่นเองครับ ซึ่งจะเลือกได้แค่ต้องบอกว่าไงดีล่ะ main card ของเราอะเมื่อไอตัว rank มันมากขึ้นนะครับ ก็จะได้รับโบนัสต่างๆ เพิ่มเติมมากมาย แต่มันใช้ตังค์เยอะไปนิดนึงนะในช่วงแรก เพราะฉะนั้นก็อาจจะยังอัพไม่ได้ ของมีแต่อัพไม่ได้ครับผม ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน เดี๋ยวเรามีตังค์ก่อน จะได้มาเปย์น้องๆเยอะๆฮะ ส่วนอันที่4นี่คือเป็นการสรุปการทั้งหมดที่เรามีครับ ก็สามารถเข้าไปเช็คดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เห็นไหม มีอะไรบ้างเผื่อใครอ่านออกไง ถ้าเกิดใครอ่านไม่ออกก็ตัวใครตัวมันนะครับ Google Translate เอาถ้าอยากรู้เรื่องนะครับ และทีนี้เนี่ยไอตัวของการ์ดเนี่ยมันจะมีเหมือนความคืบหน้าด้วยนะ ถ้าเกิดเราอัปเกรดการ์ดไปจนถึงเลเวล 10 20 30 เนี่ย มันก็จะปลดล็อกอะไรหลาย ๆ อย่าง เช่น อันนี้คือจะเป็นตัวของเนื้อเรื่องของการ์ดใบนี้ นะก็คือการ์ดใบนี้ก็คือครั้งแรกสุดเลยใช่ไหมที่พระเอกกับนางเอกเจอกันเนาะ แล้วก็อันนี้คือบวกโบนัสค่าความสามารถอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวมีเสียงด้วยนะ ปลดล็อกเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูกันแล้วกันสำหรับคนที่ชอบการ์ดใบนี้ก็อัปเกรดกันไปให้รัวๆเพื่อปลดล็อกเนื้อหาต่างๆนั่นเองครับ และสุดท้ายครับ point ครับผม อันนี้ก็คือการแลกเปลี่ยนแต้มนั่นเอง แต่ว่าผมเลือกการ์ดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ก็เลยไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่ามันจะต้องยังไงอ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เนี่ยเลือกอะไรไม่ได้เลยเนี่ย อาจจะต้องแบบว่า มีการ์ดพิเศษหรืออะไรบางอย่างหรือเปล่าถึงจะสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับเนี่ย พอดีแลกไม่ได้ไง งั้นก็ไว้ก่อนกันละกัน ส่วนเมนูอีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือเป็นเรื่องของการสรุปรวมตามตัวละครนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยน้องจิซุรุมีอะไรบ้างคลิกเข้าไปดูได้เห็นไหมครับเนี่ยคือผมสะสมการ์ดของน้องจิซุรุมาเยอะมากแล้วนะครับ นี่ตอนที่ใส่แว่นเป็นไง <laughs> น่ารัก มันจะสรุปรวมอีกทีครับว่าตอนนี้เรามีการ์ดอะไรบ้างและแต่ละการ์ดเนี่ยมันอัปเกรดไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ดูด้านขวาครับมันก็จะมีเดี๋ยวกดให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็คือรวมทุกคนไม่แยกรายคนนะครับส่วนอีกอันนึงนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวของ การ์ดหลัก คือตอนนี้ผมมีการ์ดใบเดียวไง ก็เลยไม่รู้จะสาธิตอันอื่นให้ดูได้ยังไงนะครับ แล้วเราก็ดูได้นะว่าการ์ดหลักประเภทอื่นของคนอื่นเนี่ยเขามีอะไรบ้าง ทำไมของคนอื่นมีเยอะจังเลยอ่ะ ทำไมของจิซุรุมีใบเดียวอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องของร้านค้านะครับ แล้วก็พวกแพ็กเกจเติมเงินต่างๆครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ อันแรกเลยอันนี้ครับ อันนี้ เป็น Battle Pass นั่นเองนะครับ น่าจะพอนึกภาพออก มีอยู่ในแทบจะทุกเกมแล้วมั้งสมัยเนี้ยก็คือถ้าเกิดเราเล่นไปแล้วทำภารกิจผ่านตามเกมอะนะเราก็จะได้รับของฟรี แต่ถ้าเกิดเราจ่ายเงินนะครับ เราก็จะได้รับตัวของที่มันฟรีมากขึ้นด้วย จะใช้คำว่าฟรีก็ไม่ได้นะ อันนี้คือสำหรับคนที่เติมเงินอ่ะจะได้รับของมากขึ้น ราคาก็อยู่ที่ 980 premium coin นะครับ เดี๋ยวดูราคาได้เท่าไหร่ ลองกดดูนะ อันนี้ก็บอกว่าเราไม่มี coin นะครับเขาเรียกว่าคาโน coin นะถ้าเกิดใครจะเติมเงินต้องใส่ปีเกิดกับเดือนเกิดก่อนนะครับ ตามตัวอย่างเลยเห็นไหมอันนี้1987 แล้วก็เดือนมกราก็จะเป็น 198701 อันนี้ก็ต้องใส่เข้าไปก่อนนะครับ เป็นกฎหมายของญี่ปุ่นนะฮะ19 อันนี้ขอไข่ของมันนะครับ โอเค เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วก็โอเคโอเคไป อายุเกิน 20 ก็จะเติมเงินได้ไม่อั้นนะฮะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 850 ใช่ไหม850 coin เติมอันนี้ก็ได้ครับ เติมอันนี้ก็ได้ เราจะได้1,200อันนี้คือเติมครั้งแรกมันได้ตังค์คูณ2ไง ก็คือเติมอันนี้ก็เท่าไหร่เนี่ย ลองดูดิ610 เยนเหรอ ก็ประมาณ 300 กว่าบาท ก็ไม่น่ามีปัญหานะ 300 กว่าบาทก็โอเคอะคือมันได้พวกตั๋วพรีเมียมด้วยไง ไว้ไปเปิดกระป๋องอะผมว่าก็โอเคอยู่นะ ถ้าคนจะจริงจังนะ ถ้าไม่จริงจังก็ปล่อยมันไปไม่ต้องสนใจนะฮะ นอกจากนี้แล้วครับ มันจะมีตัวของ member ด้วยนะครับ ดูด้านขวาบนครับ member ครับ อันนี้คือประมาณตั๋ว VIP อะแบบ 30 วันแต่ละวันจะได้อะไรนะครับ ซึ่งอันนี้คือจะเป็นพวกกาชาปอง นะก็อันนี้คือแพลตินัมคือแพงสุดเลย มันไม่ได้แค่กาชาปองอย่างเดียว มันจะได้ตัว Action Point อะไรเงี้ย เพื่อที่จะไปเล่นได้เยอะขึ้นด้วย ซึ่งอันบนนี้คือเปิดฟรี 10 ครั้ง 3 ครั้งไม่ใช่ฟรี 10 ครั้ง ต้องบอกว่าการเปิดอ่ะมันมี 1 ใบกับ 10 ใบใช่ไหมเออเปิด 10 ใบได้ฟรี 3 ครั้งต่อวันนะครับ อันนี้คือ 2 ครั้ง อันนี้คือ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ pass pass อันนี้ก็คือจะได้รับเป็นเงินคาโน coin ก็คือเงินทองใช่ไหมคาโน coin ทองหรือเงินวะ เออสักอันหนึ่งอ่ะก็คือมันจะได้เงิน cash ทุกวันเอาเป็นว่าอย่างนี้กันละกันนะครับ ซึ่งจะมี 2 ราคา อันนี้คือเราจะได้วันละ100แต่ข้างล่างนี่วันละ 1,000 ก็คิดว่าน่าจะแพงกว่านะ <laughs> ไปดูกันเองกันละกัน นี่คือเรื่องของการเติมเงินนะครับเผื่อใครอยากจะได้ cash มากพอจะได้ไปเปิดเกียร์ปองนั่นเอง ส่วนอันสุดท้ายที่เป็นร้านค้าจะอยู่ตรงนี้ครับ ข้างๆเดทเลยครับ เป็นร้านค้าเลย เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วมันก็จะมีของให้เราซื้อให้เราแลกเปลี่ยนเต็มเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ไอ้พวกที่เราไปดูมาก่อนหน้านี้มันก็จะมีอยู่ตรงนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัววีพง VIP อะไรเงี้ยก็จะมีหมดนะครับ ลองดูกันละกันเนาะว่าเราจะซื้ออะไรนะฮะส่วนตัวผมคงไม่ซื้อเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรอะแลกของขวัญด้วยนะ ก็คือเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีแต้มเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาแลกได้ ซึ่งแต้มเหล่านี้ก็ได้มาจากการเอาตัวละครไปขายจำได้ไหมที่ผมขายไม่ได้อะเออถ้าเกิดมันขายได้เนี่ย มันก็จะมีแต้มไอ้พวกเนี้ยผุดขึ้นมาด้วยแล้วก็จะมีแต้มเพื่อนนี่ไงนี่ไง ถ้าเกิดเรา add เพื่อนเนี่ยเราสามารถส่งแต้มเพื่อนหากันได้ ก็จะมาแลกของได้ที่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับการรีไซเคิลครับผมตรงนี้ ซึ่งมันสามารถแลกแหวนกับไอตัวหนังสือ skill ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองมาเช็คกันดูเองแล้วกันเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู setting กันบ้างดีกว่านะครับ มันจะแอบอยู่ด้านขวาบนนะครับ ที่เป็นขีด 4 ขีดขวาบนสุดเลยครับ ไอที่น่าสนใจมีแค่อันเดียวเลยครับ คือ option นะครับ เมื่อเราติ๊กเข้าไปแล้วก็จะเจอนี่ครับ อันนี้ก็คือจะเป็น setting นะครับ ก็เผื่อใครแบบปรับกราฟิกมาแล้วแบบไม่ work อะไรเงี้ย เผื่อเราจะมาปรับที่นี่ก็ปรับได้ครับ ส่วนแรกเกี่ยวกับเสียงไม่มีอะไร ด้านล่างเป็นพวกแจ้งเตือนนะครับ เลื่อนลงไปอีกนะครับ อ๋อมีเรื่องของการ์ดล็อกด้วยนี่หรือเปล่าเหตุผลที่ผมไม่สามารถขายการ์ดได้เพราะว่าผมล็อกการ์ดไว้ไงการ์ดไหนเพิ่งมีใบแรกล็อกอัตโนมัติน่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าลองไปดูกันแล้วกันเนาะแล้วก็อันนี้คือกราฟิกนั่นเองเผื่ออย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่ามือถือเราไม่ไหวอยากจะมาลดก็มาลดตรงนี้ส่วนอันนี้ครับเป็นการเซฟ ID ไปเล่นเครื่องอื่นนะครับซึ่งเกมนี้นะครับท่านผู้ชมต้องใส่อีเมล address เข้าไปนะครับอันนี้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับเมื่อใส่เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะให้ password มาเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูกันแล้วกัน นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ได้ทั้ง ID แล้วก็ password นะครับใครจะเอาไปใช้ต่อก็เต็มที่นะครับส่วนตัวผมคงไม่เล่น ID นี้ต่อแล้วนะฮะอันนี้คือการสร้าง ID นะครับส่วนการโหลด ID ก็เดี๋ยวรอสักครู่ครับ โอเคครับก็อันนี้ย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนเข้าเกมให้กดตัวนี้นะครับตัวนี้นะปุ่มที่2นะครับเมื่อเรากดเสร็จเรียบร้อยแล้วจำอีเมลที่เรากรอกได้ไหมแล้วก็ password ที่มันสุ่มให้มาจำได้ใช่ไหมครับใส่เข้าไปทั้งคู่แล้วกดโอเคแค่นี้นะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการย้าย ID นะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับเกมนี้ตามที่เห็นคือเล่นง่ายๆแนว puzzle นะครับเก็บเพชรไว้เยอะๆแล้วก็เดี๋ยวเราไปรอเปิดกาชาปองจากในอนิเมะที่เราชอบอะไรเงี้ยผมว่าผมจะเปิดหาน้องคนนี้ใช่ไหมน้องแมวใช่ไหมที่ service เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเปิดหาแม่ชีด้วย2คนนี้อะไรเงี้ยอาจจะเก็บไว้อะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่กันละกันครับแล้วก็ไม่มั่นใจนะว่าในอนาคตเนี่ยจะมีอนิเมะมากกว่านี้หรือเปล่าก็เอาเป็นว่าติดตามชมกันต่อไปกันแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ครับผมบ๊ายบายครับ